ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อสมานพารวยวันนี้พ่อสมานพารวยสิมีแนวทางเนาะครับเนาะเมื่อวานพ่อสมานพารวยก็ไป ขอโชคขอลาภอยู่วัดป่าพระลานเพชรนะครับเนาะอยู่อำเภอภูสิงห์บ้านนี่ผมกลับมาแล้วมานอนอยู่บ้านอยู่ภูสิงห์นี่แหละครับบ้านก็เลิกเดือกมากผมก็ฝัน ฝันเกี่ยวเพิ่นว่าพญานาคมาขึ้นนี่เพิ่นมาหาผมสองตัวพญานาคองค์สีขาวอันที่ผมไป ไปหาเพิ่นเมื่อวานนี่ล่ะบ้านเพิ่นมาเข้าฝันผม ว่าสิมาหาผมสิมารับตัวผมพอบาทนี่ผมก็ ก็สิมาตีเป็นแนวทางให้เนาะครับเพิ่นมาหาผมพญานาคสองตัวเนาะครับเนาะ ผมพญานาคสองตัวผมก็สิตีเป็นตัวเลขให้ เอฟ ซี พ่อสมานพารวยเนาะครับเนาะเพิ่นมาหาผมสองตัวผมก็คิดว่าพญานาคเพิ่นก็ เป็นเก้าเนาะครับก็สิเก้าก็สิเพิ่นมาสองก็สิเป็นเก้าสองเนาะครับสามตัวก็พ่อสมานก็สิให้สามตัวไปห้าเก้าสองเนาะครับเนาะ เอฟ ซี พ่อสมานพารวยโปรดพิจารณาเนาะครับเนาะคัน มากแล้วก็ถืออกถือใจกดไลค์กดแชร์ให้พ่อสมานนะครับเนาะเมื่อคืนพ่อสมานกับฝันดี เพิ่นก็มาหานั่นล่ะผมก็คิดว่า มันสิเป็นตัวผมไปขอเพิ่นต้นชุดแรกก็บ่ฮู้คือกันเพราะชุดแรกผมไปขอเพิ่นเพิ่นให้ห้าศูนย์ห้า ยามมาแรกก็มาเข้ามาหาผมผมก็มาฝันหาเพิ่นนี่ล่ะผมเลยตีเป็นตัวเลขให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะครับตัวนี้เนาะครับเนาะคันมากกะจัดคันบ่มากกะผ่านไปเนาะครับห้าเก้าสองเนาะครับเนาะตามพ่อสมานใหม่เนาะครับสิบห้าค่ำนี่แหละครับแต่ว่าเดือนนี้มันมีสิบสี่ค่ำกับวันที่สิบสี่พ่อสมานก็สิจุดธูปขอบารมีเพิ่นเบื้องบนครึ่งวัดวังหัน งวดสิบห้าค่ำที่มือวันอังคารนี่แหละครับพ่อหมานก็สิจุดช่วงเช้าเนาะครับเนาะโปรดติดตามพ่อสมานเนาะครับเนาะครับก็ขอให้ปู่ ฤาษีพุทธโชคนาคราชหรือปู่ศรีโทยาพุทธมาหรือปู่นาคราชอยู่ ในวัดป่า พระลานเพชรนะครับเนาะเหยียบยำตัวเลขให้พ่อหมานพารวยให้ เอฟ ซี พ่อสมานผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมงวดนี้ขอบารมีเพิ่นให้ซอย เอฟ ซี พ่อสมานให้มีโชคมีลาภวันที่สิบหกมิถุนายนเนี่ยเนาะครับเนาะบ้านนี่ก็โปรดติดตามพ่อสมานใหม่เนาะครับสิบห้าค่ำวันที่สิบสี่เนี่ยพ่อสมานก็สิจุดใหม่เนาะครับเนาะโปรด ติดตามพ่อสมานนะครับขอให้ เอฟ ซี พ่อสมานจงมีแต่ความสุขความเจริญสิ่งใดก็สมปรารถนา ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะครับเนาะสวัสดีครับ